ก็สวัสดีทุกคนนะครับ พบกันที่ช่องลุงหนวดทีเด็ดบอล VIP นะอาทิตย์นี้ฟุตบอลพรีเมียร์ลีก 3 ตัวเน้นๆเหมือนเดิมนะ คู่แรกอาร์เซนอลไบรตันนะเบรนท์ฟอร์ดแอสตันวิลล่านะ3ทุ่มแล้วก็บิ๊กแมตช์คู่นี้ลิเวอร์พูลแมนยูนะ5ทุ่มครึ่งนะ ก่อนไปรับชมรับฟังบทวิเคราะห์ฝากไว้ด้วยนะ @ลุงหนวด88นะ @ลุงหนวด88มีครบจบในที่เดียวนะ เข้ากลุ่มลิงก์ที่คอมเมนต์ได้เลยนะ สอบถามแอดมินได้ตลอด 24 ชั่วโมง ไปลุยกันที่คู่แรกเลยดีกว่า คู่แรกเวลา 3 ทุ่มนะอาร์เซนอลนะเปิดเอมิเรตสเตเดียมพบกับไบรตันนะคู่นี้เรทเปิดมาตอนนี้อาร์เซนอลเป็นต่ออยู่ 1 ลูกนะก็เรียกว่า น่ารักน่าลุ้นเลยทีเดียวเชียวนะสำหรับราคานี้ ก็ผลงานในลีกนะตอนนี้อาร์เซนอลอยู่ที่2นะเตะไป16นะชนะ11เสมอ3แพ้2นะได้33เสีย15นะมีอยู่36แต้มนะ ในบ้านเล่นไป8นัดนะชนะ6เสมอ2ยังไม่แพ้ใครนะได้ไป20เสีย8ส่วนไบรตันร่วงมาอยู่อันดับ8แล้วนะตอนนี้เตะ16ชนะ7เสมอ5แล้วก็แพ้ไป4นะ ได้33เสียไปถึง28นะตอนนี้มี26แต้มอยู่อันดับ8นะ ก็เรียกว่าไบรตันแรงช่วงต้นนะช่วงหลังก็ดูหนักหน่วงพอสมควรการพบกัน10นัดหลังสุดอาร์เซนอลนะชนะ3นะแล้วก็เสมอ2แล้วก็แพ้5นะ ก็เจอกัน5นัดหลังเป็นไบรตันทำได้ดีกว่านะชนะไปถึง3แล้วก็เสมอ1แล้วก็อาร์เซนอลชนะได้1ครั้งนะ ฤดูกาลที่แล้วเจอกันนะเล่นในบ้านไบรตันเนี่ยอาร์เซนอลชนะได้ 4-2 นะแต่เล่นในบ้านอาร์เซนอลเป็นไบรตันนะเอาชนะไปได้ 3-0 นะโอ้โห ไม่ใช่บ้านใครบ้านมันแล้วแบบเนี้ย ผลงาน10นัดหลังของอาร์เซนอลนะก็ชนะไป6เสมอ1แล้วก็แพ้ไป3 5นัดหลังทุกรายการก็ชนะไป3นะเสมอ1แล้วก็แพ้1นะก็เกมล่าสุดยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะก็เข้ารอบไปแล้วไปเยือน PSV ก็เสมอ 1-1 ในลีกสัปดาห์ที่แล้วบุกไปแพ้ทีมฟอร์มแรงอย่างแอสตันวิลล่าไป1-0 นะ ก็เรียกว่าอาร์เซนอลเกมในบ้านก็ยังไว้ใจได้นะยังไม่แพ้ใครเลยนะ ไปดูทางด้านไบรตันกันบ้างนะ10นัดหลังชนะ5เสมอ4แล้วก็แพ้ไปเพียงแค่1นะ ก็5นัดหลังของไบรตันทุกรายการเนี่ยชนะ3นะเสมอ1แล้วก็แพ้1เกมยูฟ่ายูโรปาลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ชนะโอลิมปิกมาร์เซย์1-0นะก็เข้ารอบด้วยการเป็นแชมป์กลุ่มยูโรปาส่วนผลงานในลีก สัปดาห์ที่แล้วนะเสมอเบิร์นเล่นในบ้านเสมอเบอร์ลี่มา1-1นะ ไปดู11ผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามของทั้ง2ทีมกันบ้างนะ อาร์เซนอลนะ 4-3-3 นะดาวิดลายานะซินเชนโกนะกาเบรียลมากันเยสวิลเลียมซาลิบาแล้วก็เบนไวท์3กองกลางเดแคนไลท์นะยืนตัวรับแล้วก็ตรงกลางตัวรุก2คนไคฮาแวร์ตกับมาตินโอเดกาด ตัวรุก3คนมีกาเบรียลมาติเนลลี่นะกาเบรียลเชซุสแล้วก็บูกาโยซาก้านะส่วนทางด้านของไบรตันนะ 4-2-3-1 นะปาสกาลกอสโอ้โหแม่งเล่นทุกตำแหน่งเดี๋ยวแบ็กซ้ายเดี๋ยวกองกลางนี่เริ่มแบ็กขวาอีกแล้วเหรอ ปาเนเก้นะลูอิสดังแล้วก็ กองกลางบิลลี่กิลมอร์นะแล้วก็กองหน้า3ตัวรุกเอดินกาชูอัลเปโดแล้วก็คาโอรุมิโตมะนะส่วนหน้าเป้าอีแวนเฟอร์กูสันนะ ก็คู่นี้คิดว่านะอาร์เซนอลเนี่ยได้ในบ้านบุกอยู่แล้วแต่ไบรตัน มันแปลกๆนะเดี๋ยวเล่นดีเดี๋ยวก็เล่นไม่ดีนะคู่นี้คิดว่าไปที่อาร์เซนอลเลยดีกว่านะและชนะได้ 1-0 เป็นอย่างน้อยนะ คู่นี้อาร์เซนอลคู่ต่อมาเบรนท์ฟอร์ดเจอวิลล่านะ3 ทุ่มเหมือนกันนะ ก็คู่นี้เบรนท์ฟอร์ดเล่นในบ้านนะวิลล่าไปเยือนมาดูวิลล่ากันบ้าง แม่งเล่นในบ้านดีตลอดไปดูเกมเยือนกันบ้างว่าจะเป็นยังไงนะ ก็เลยราคาเปิดมาคู่นี้เป็นทางด้านของ แอสตันวิลล่าเป็นต่อปอปอนะคู่นี้เป็นไปได้นะแต่แรกคิดว่าเบรนท์ฟอร์ดจะต่อนะกลายเป็นวิลล่าไปต่อก็เนื่องจากฟอร์มหลังอะนะ ฟอร์มหลังวิลล่าดีไง ก็ผลงานในลีกเบรนท์ฟอร์ดอยู่อันดับ11นะแข่งไป16นะชนะ5เสมอ4แล้วก็แพ้ไป7นะมี19แต้มนะเกมในบ้าน8นะชนะ3เสมอ3แล้วก็แพ้ไป2นะได้15เสีย12ส่วนทางด้านของแอสตันวิลล่าตอนนี้โอ้โหผลงานเซอร์ไพรส์มากนะขึ้นมาอยู่อันดับ3แต่16นัดชนะ11เสมอ2แพ้3ได้35เสีย20นะมี35แต้ม ก็เกมเยือน8นัดชนะ3เสมอ2แล้วก็แพ้3ผลงานเจอกัน10นัดหลังสุดนะเป็นทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดชนะไปถึง4เสมอ5แล้วก็แพ้1นะก็ผลงานเบรนท์ฟอร์ดขี่พอสมควรนะส่วน5นัดหลังก็เสมอกันไป3แล้วต่างผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะนะอย่างละนัด ด้วยกันที่แล้วเจอกัน2นัดก็เสมอกันทั้ง2นัดนั้นเสมอ 3-3 ในบ้านวิลล่าแล้วก็เสมอ 1-1 ในบ้านของเบรนท์ฟอร์ดก็สถิติก็ดูหนักไปทางเสมอเป็นหลักนะ ไปดูผลงาน10นัดหลังสุดของเจ้าบ้านเบรนท์ฟอร์ดกันบ้างนะเบรนท์ฟอร์ด10นัดหลังเนี่ยชนะไป4เสมอ1แล้วก็แพ้5นะ5นัดหลังสุดแพ้ไปถึง4ชนะเพียงนัดเดียวนะก็ชนะลูตันทาวน์นะเล่นในบ้าน ส่วนเกมที่แล้วไปเยือนเชฟฟิลด์อันดับสุดท้ายก็แพ้เชฟฟิลด์ไป1-0นะก็เรียกว่าเบรนท์ฟอร์ดเกมเยือนไม่เอาอะไรเลยจริงๆนะก็ไม่แปลกนะ เน้นในบ้านเบรนท์ฟอร์ดเป็นทีมที่เน้นในบ้านมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว ส่วนทางด้านของแอสตันวิลล่านะ10นัดหลังสุดนี่ชนะไป7เสมอ2และแพ้เพียงแค่1 5นัดหลังไม่แพ้ใครนะ โอ้โห10นัดหลังสุดวิลล่าแพ้แค่นัดเดียวนู่นย้อนไปนู่นเลยเดือน11วันที่5นู่นไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์แล้วแพ้2-0ที่เหลือชนะมารัวๆโอ้โห5นัดหลังนี่ชนะ3แล้วก็เสมอ2นะ เกมล่าสุดก็เล่นในยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์นะเสมอกับ อะไรก็ไม่รู้ชลินสติงบอตตาเนี่ยอะไรก็ไม่รู้ทีมอะไรก็ไม่รู้ ส่วนเกมที่แล้วเล่นในบ้านชนะอาร์เซนอลมา1-0ตัวผู้เล่นหลักๆของทั้ง2ทีมนะก็ เบรนท์ฟอร์ดกันบ้างนะก็เบนมีอีธานปินนอกนะคู่เซนเตอร์นะคริสเตียนนอกกาดนะแฟรงค์ออนเยกานะเป็นกองกลาง3ตัวรุกโยอันวิซ่านะ อิโมเปแล้วก็คีลูวิสพีออกโออะไรก็ไม่รู้สักอย่างหนึ่งในเบอร์23นะ ส่วนทางด้านของแอสตันวิลล่านะ มาในระบบ 4-4-1-1 นะ 2 ตัวรุก ฟอร์มแรงโอลิวัตกิน มูซาดิยาบี้นะ ส่วนกองกลางทีเด็ดมากนะ จอห์นแม็กกิน ยูริติลมัน และบูบาก้ากามาล่านะ โอ้โห แม่งโคตรดีไอ้3ตัวนี้ แล้วก็มีลีออนไบลี่เล่นปีกขวานะ ส่วนคู่เซนเตอร์ เดียโก้คาร์ลอสกับเปาตอเรสนะ ก็คู่นี้คิดว่านะ วิลล่าต้องเอาแล้วป่ะเกมเยือนอ่ะ ถึงจะในลีกในบ้านดีตลอดนะนี้เยือนก็น่าจะเอาไว้ คู่นี้ฟันธงวิลล่าดีกว่านะ วิลล่าเลยคู่นี้เด็ดๆไปที่วิลล่าไปเน้นๆ คู่ต่อมา 5 ทุ่มครึ่งบิ๊กแมตช์ลิเวอร์พูลเจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะ โอ้โห อย่า rate ราคาเปิดมาตอนแรก ลุงดูลุงก็ช็อกเหมือนกันนะ ไม่คิดว่าแม่งจะต่อขนาดนี้นะ rate ราคาเปิดมาตอนนี้เป็นลิเวอร์พูลต่ออยู่ที่1ลูกครึ่งนะ ฟังไม่ผิดนะลิเวอร์พูลต่อแมนยู1ลูกครึ่งในแดงเดือดอะมันเป็นไปได้ยังไงวะเนี่ย ก็ผลงานในลีกตอนนี้ลิเวอร์พูลเป็นจ่าฝูงนะเตะไปทั้งหมด16นะชนะ11เสมอ1เสมอ4แล้วก็แพ้ไป1นะได้36เสีย15นะมี37แต้มเกมในบ้าน7นัดชนะรวดนะได้21เสีย5นะ ส่วนทางด้านของแมนยูตอนนี้อยู่อันดับ6นะเตะไป16นัดชนะ9เสมอ0แพ้7ได้18เสีย21นะมี27แต้ม เกมเยือน7นัดนะชนะ4เสมอ0แล้วก็แพ้3ได้8เสีย7นะ ก็ผลงานเจอกัน10นัดหลังสุดเป็นลิเวอร์พูลชนะ5เสมอ2แล้วก็แพ้ไป3นะ5นัดหลังเป็นลิเวอร์พูลชนะ3นะแล้วก็แพ้ไป2นะก็ฤดูกาลที่แล้วเล่นในบ้านแมนยูชนะไป 2-1 ส่วนกลับเล่นในบ้านลิเวอร์พูลก็โอ้โห สกอร์ประวัติศาสตร์ลิเวอร์พูลชนะไป7-0นะก็เล่นในบ้านลิเวอร์พูลแมนยูไม่ชนะมาแบบ7ปีนะ8ปีที่แล้วอ่ะนัดล่าสุดที่แมนยูชนะลิเวอร์พูลในบ้านได้ก็ตั้งแต่ลูนี่ยังเล่นอยู่อ่ะคิดดู ก็ไปดูผลงานของลิเวอร์พูลนะ10นัดหลังชนะ6เสมอ2แล้วก็แพ้ไป2นะ5นัดหลังชนะ4นะแล้วก็แพ้1นะแพ้ก็แพ้นัดล่าสุดนะไอแซงกิลัวนะในยูโรปาลีกลิเวอร์พูลก็เข้ารอบไปแล้วนะ ส่วนนัดที่แล้วไปเยือนพาเลซนะลิเวอร์พูลชนะ 2-1 นะพาเลซเหลือ10ตัวลิเวอร์พูลมาได้ประตูชัย2ประตูช่วงท้ายเกมนะเกือบเอาตัวไม่รอดนะนัดที่แล้ว ก็อย่างว่านะลิเวอร์พูลเกมเยือนเจอทีมเล็กมีปัญหาตลอดนะเน้นเก่งในบ้าน ไปดูแมนยูกันบ้างนะแมนยู10นัดหลังชนะ4เสมอ1แพ้5นะ ก็5นัดหลังโอ้โหแพ้3เสมอ1แล้วก็แพ้1เกมล่าสุดแชมเปี้ยนลีกแพ้บาเยิร์น 1-0 คาบ้านนะแล้วก็แพ้บอร์นมัธ ในอาทิตย์ที่แล้วคาบ้านอีก 3-0 น่ะโอ้โหอะไรของแม่งวะเนี่ยแมนยู ไม่ไหวจริงๆนะแมนยูฟอร์มตอนนี้ และนัดนี้มาเยือนลิเวอร์พูลอ่ะโอ้โห <laughs> กี่ลูกเนี่ย ไปดู 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามกันบ้างนะลิเวอร์พูล 4-3-3 นะอลิซอนเบเกอร์ คอตตาซิมิคาร์ฟานไดโกนาเต้ เทนนะ ส่วน 3 กองกลาง เอนโด ไลอันกาเฟนเบิร์ก แล้วก็โซบอสไลนะ ขาดแม็กอลิเตอร์นะเกมนี้ แล้วก็ 3 กองหน้าหลุยส์ดิอาร์ต ดาวินนูนเยส แล้วก็โมฮัมเหม็ดซาลาห์ส่วนแมนยู 4-3-3 นะ อังเดโอนาน่านะ ลาฟาเอลนะ วารานนะ อารอนวันบิซาก้านะ แล้วก็เดโก้ดาโลนะ 3 กองกลาง คอบบี้ไมนู สกอตแม็กโทมิเน โซฟิยานอัมราบัตนะ 3 กองหน้ากานาโช แรดฟอร์ด แล้วก็ฮอยลุน คู่นี้อยู่ที่แมนยูเลย จะมาเล่นยังไง ถ้าเสียฟอร์มหน่อยก็ตั้งรับ ถ้าตั้งรับคิดว่าน่าจะยื้อได้และใส่โต้กลับเอานะ แต่ถ้ามาเปิดเกมแรกลิเวอร์พูล โอ้โห เล่นในบ้านลิเวอร์พูลยิงไส้แตก ไม่น่ารอด คู่นี้ฟันธงต่อให้แมนยูมาตั้งรับลิเวอร์พูลยิงขาด ลิเวอร์พูลชนะ 3-0 คู่นี้ไปเลย ฟันธงแบบไม่เกรงใจใครลิเวอร์พูลชนะแมนยู 3-0 แมนยูขาดตัวผู้เล่นตัวหลักไปเยอะอ่ะ โอ้โห เจ็บไปเยอะมากๆอ่ะ ไม่น่ารอดป่ะนัดเนี้ย ดูรายชื่อตัวผู้เล่นแล้วอ่ะลิเวอร์พูลดีกว่าไป 3 ตัววันนี้เน้นๆ อาร์เซนอลนะ แอสตันวิลล่า แล้วก็ลิเวอร์พูลนะ เป็น3บอลต่อประจำวันนี้นะ ก่อนจากกันไปนะ ก็ฝากไว้ด้วยเหมือนเดิมนะ @ลุงหนวด88นะ @ลุงหนวด88มีครบจบในที่เดียว แอดกันเข้ามาได้เลยนะ เข้ากลุ่มลิงก์อยู่ข้างล่างนะที่คอมเมนต์นะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับ วันนี้สวัสดีครับผม